เรื่องดีๆ กับปตท.
วันนี้ขอร่วมสร้างโอกาสในการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชน จากโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตทนะครับ วันนี้ขอแนะนำให้รู้จักกับข้าวหอมอิ่มเจริญจังหวัดยโสธร ต้นกำเนิดข้าวหอมอิ่มเจริญเป็นข้าวหอมมะลิ จากหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดยโสธรครับ ที่ยังคงมีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ชาวบ้านทุกหลังคาเรือนมีอาชีพทำนาเป็นหลัก โดยยังคงปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์ ซึ่งการผลิตข้าวอินทรีย์ นอกจากจะทำให้ได้ผลผลิตข้าวที่มีคุณภาพสูง และปลอดภัยจากสารพิษแล้ว ยังเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และเป็นการพัฒนาเกษตรแบบยั่งยืนอีกด้วย กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผลิตข้าวอินทรีย์และข้าวปลอดภัย บ้านหนองเทาตำบลนาแกอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร จัดตั้งขึ้นมาเพื่อต้องการให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น มีความเป็นอยู่ในทางที่ดีขึ้น โดยมีกลุ่มชาวนาปลูกข้าวเก็บเกี่ยว ดูแลการสีข้าว และบรรจุถุงด้วยตัวเอง เพื่อให้คนเมืองได้กินข้าวที่มีคุณภาพและปลอดสารพิษ และยังได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP ครับ สนใจสามารถสนับสนุนผ่านช่องทางออนไลน์ที่ www.chumchonyimdai.com และรับชมสินค้าชุมชนอื่น ๆ ได้ที่ Facebook Page ชุมชนยิ้มได้ โดยกลุ่มปตทครับ
ปตท.มุ่งมั่น ตั้งใจ ดูแลสังคม